วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 ตั้งอยู่เลขที่ 187 หมู่ 7 ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เอกลักษณ์วิทยาลัย สถานศึกษา 5 ส อัตลักษณ์วิทยาลัย เก่ง ดี มีงานทำ ปรัชญาวิทยาลัย ล้ำเลิศทักษะ มีคุณธรรมจริยะ เปี่ยมพละปัญญา มุ่งพัฒนาชาติ วิสัยทัศน์ วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ สังคม ชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำวิทยาลัย สีกรมท่าเหลือง ต้นไม้ประจำวิทยาลัย ต้นพยอม คณะผู้บริหารสถานศึกษา นางสุวนิช สุริยพันตรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ นางพิสมัย นิติศักดิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางชื่นจิต เดชโยธิน รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายธนกร อ่อนละไม รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายพุทธวัฒน์กัญญาการ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ เปิดทำการเรียนการสอนในหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส 3 ประเภทวิชา คือ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว คือ สาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในทุกด้านของผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ซึ่งได้เล็งเห็นว่าการพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพ โดยจัดให้มีการศึกษาเพื่อพัฒนาการทางด้านสติปัญญา อารมณ์ สังคมที่ดีและเหมาะสม การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน การส่งเสริมการเรียนรู้ การส่งเสริมกีฬานันทนาการและกิจกรรม ด้านคุณธรรมจริยธรรม ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพด้านต่างๆของบุคลากร ในด้านการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เกิดความชำนาญในสาขาอาชีพ ทั้งการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองสู่การปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสร้างอาชีพ สร้างประสบการณ์จริงแก่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนรู้จักคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาเป็น รับใช้สังคม ชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการบริการที่เป็นเลิศ และกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จและความภาคภูมิใจหลากหลายรางวัลเชิงประจักษ์ที่มีคุณภาพและเป็นความสำเร็จจากความรู้ ความสามารถ ทักษะวิชาชีพ และนำไปต่อยอดสร้างเป็นผลงานและนวัตกรรมที่มีชื่อเสียง ที่เน้นคุณภาพและมาตรฐานเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนา และผลิตบุคลากรด้านสายอาชีพ ด้วยวิสัยทัศน์และนโยบายที่ดี และเป็นที่ยอมรับและภาคภูมิใจในการพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ จะรักษามาตรฐานและมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างภาพลักษณ์และค่านิยมอาชีวศึกษาที่ดี จากการขับเคลื่อนบริหารงานด้านต่างๆ ส่งผลให้วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงเกียรติยศความภาคภูมิใจด้วยรางวัลผลสำเร็จของสถานศึกษา ดังนี้ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2548 ผ่านการรับรองมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา รางวัลสถานศึกษาต้นแบบที่ขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมด้วยพลังบวร ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลสถานศึกษานำร่อง ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล ปีการศึกษา 2560 รางวัลประเมินมาตรฐานดีเด่น องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับเหรียญทอง รางวัลประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาแบบครบวงจรระดับ 5 ดาว รางวัลผ่านการประเมินมาตรฐานกองลูกเสือวิสามัญอาชีวศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในทุกๆปี และรางวัลการแข่งขันทักษะด้านลูกเสืออาชีวศึกษา ระดับชาติ ระดับภาคต่างๆ มากมาย รางวัลการแข่งขันประกวดดนตรีพื้นเมือง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลด้านการประกวดแข่งขันนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่อาชีวศึกษา และการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะวิชาพื้นฐาน วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาเกิดทักษะและมีสมรรถนะวิชาชีพ วิทยาลัยจะรักษาความดีนี้ไว้ และมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ดังคำกล่าวที่ว่า วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาชีพสู่สังคม ร่วมพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสู่มาตรฐานสากล วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ